สวัสดีครับ ทันข่าวเด่นอัปเดตข่าวดีกับ PEA News และผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคจัดทำถุงผ้าอเนกประสงค์ที่ระลึก พร้อมส่งมอบให้กับปลัดกระทรวงมหาดไทย ในโอกาสครบรอบ 130 ปีกระทรวงมหาดไทย
นายสุทธิพงษ์จุลเจริญปลัดกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในพิธีรับมอบถุงผ้าอเนกประสงค์เนื่องในโอกาสการสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบ 130 ปี ในพ.ศ. 2565 ตามโครงการ PEA Go Green จากนายสุภชัยเอกอุ่นผู้ว่าการการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค การส่งมอบถุงผ้าอเนกประสงค์เป็นการลดการใช้ถุงพลาสติกและลดก๊าซเรือนกระจกและภาวะโลกร้อนเป็นการสร้างจิตสำนึกที่ดีที่ประชาชนทุกคนสามารถทำได้ง่ายในชีวิตประจำวัน ถือเป็นกิจกรรมในการร่วมกัน Change for Good เพื่อพี่น้องประชาชนและเพื่อสังคมโดยรวมและเป็นแนวทางของกระทรวงมหาดไทยที่ให้ความใส่ใจในเรื่องของสิ่งแวดล้อมพร้อมส่งเสริมขยายผลไปยังชุมชนประชาชนให้เห็นถึงความสำคัญของการรีไซเคิลลดการใช้ถุงพลาสติกด้วยการนำถุงผ้ามาใช้โดยทางกระทรวงมหาดไทยนะครับจะนำถุงผ้าอเนกประสงค์ไปแจกให้กับประชาชนได้ใช้ประโยชน์สูงสุดในโอกาสการสถาปนากระทรวงมหาดไทยครบ 130 ปี การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA นะครับเป็นหน่วยงานรัฐวิสาหกิจในสังกัดกระทรวงมหาดไทยเห็นถึงความสำคัญของการสร้างคุณค่าร่วมระหว่างองค์กรและชุมชนได้ดำเนินกิจกรรมด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมควบคู่ไปกับภารกิจหลักในการบริหารพลังงานไฟฟ้ามาโดยตลอดเพื่อดูแลคุณภาพชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชนให้ดีขึ้นด้วยครับ
โดยถุงผ้าอเนกประสงค์ที่ระลึกนะครับในโอกาสครบรอบ 130 ปีกระทรวงมหาดไทยจะถูกนำไปแจกจ่ายให้กับประชาชนนะครับสำหรับใช้ในชีวิตประจำวัน ซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งแนวทางครับการทำงานของการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ได้ให้ความสำคัญกับการสร้างคุณค่าร่วมกับองค์กรและชุมชน ติดตามทุกความเคลื่อนไหวและอัปเดตข่าวดีได้ทาง PEA News สำหรับวันนี้ผมณัฐรุตถาพรทองสุทธิขอขอบพระคุณและสวัสดีครับ